5 ข้อคิดที่โค้ชโอได้สนิทกับคนรวย 1. คนรวยรู้ว่าตัวเองถนัดอะไร 2. คนรวยเป็นนักอ่านที่อ่านเยอะมาก 3. คนรวยมักฟังเยอะพูดน้อย 4. คนรวยลำบากมาก่อนมากกว่าที่เราเห็นและล้มเหลวเยอะกว่าที่เราคิด 5. คนรวยมีวิธีที่จะต่อต้านความยากจนคือการสร้างทรัพย์สินให้กับตัวเอง